นายณภัทรทำหน้าที่อุ้มน้องเรซซิ่งในวันเด็กเป็นทุกอย่างให้แล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ดูเหมือนว่าจะสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับแพทณปภาและนายณภัทรตำรวจหนุ่มและน้องเรซซิ่งลูกชายสุดที่รักตั้งแต่ที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเลยโดยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นออกมาว่าทั้งสองคนเลิกลากันหรือไม่แต่ในเวลาต่อมาก็ได้มีภาพออกมายืนยันว่ายังรักกันดีอยู่และล่าสุดก็มีโมเมนต์ความน่ารักในวันเด็กแห่งชาติที่คุณนายณภัทรนายตำรวจหนุ่มกำลังเล่นและอุ้มน้องเรซซิ่งอย่างสนุกสนานราวกับเป็นพ่อลูกกันแท้ๆเห็นแบบนี้แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจแทนคุณแม่แพทณปภาเลยล่ะค่ะ